เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมห่างหายไปเป็นเวลา 2 วันนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยลงคลิปดึกหน่อยนะครับผมมีสปอนเซอร์นะครับผมเป็นผู้เล่นคุณดูของเราเองครับสาวสวยสุดน่ารักนะฮะชื่อว่าซ่อนผู้เล่นนั่นเองแต่จริงๆว่าพี่แกนะชื่อคุณหนูเบลนั่นเองนะครับผมสาวสวยคนนี้เลยแต่ว่าดูรูปไม่ได้นะมันเบลอนะครับผมในเกมเนาะก็ได้ส่ง skin มาให้เรารีวิวนั่นเองนะครับซึ่ง skin นั้นเนี่ยเป็น skin ใหม่ของ Jing นั่นเองนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะกุหลาบนักสืบทุกคนโอ้โหเป็นตรีมแบบโคนันเลยนะเป็นเซตแบบนักสืบว่างั้น เป็น skin ใหม่ด้วยครับผมราคาน่าจะประมาณ 500-600 โทเค็นได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกหรือว่า1แมตช์แรกเนี่ยมันจะแจกบัตรส่วนลดให้ทุกคนนะครับประมาณ222โทเค็นนั่นเองก็เอาไปแลกลดได้นะครับซึ่งมันจะเหลือราคาประมาณ400กว่าโทเค็นเนาะก็ตกประมาณ skin นี้ประมาณ 100-200 กว่าบาทนั่นเองนะครับผมก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับ skin ปุ่มนั่นเองนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณหนูเบลอีกหนึ่งรอบนั่นเอง ที่ติดต่อมาผ่านเพจ Facebook ของเรานั่นเองคนนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะเอาไป test ใน rank กันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ผมอยู่ที่ rank 66 ดาวนั่นเองไปดูกันว่าเกมนี้เนี่ยผมจะได้67หรือมันจะเหลือเพียงแค่65นะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องกดโซโล่ก่อนนะปะ ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆมาเข้าสู่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบผมกดโซโล่มาแล้วเจอแบบ rank เดียวกันหมดอะคือ epic ทั้งแถวนะครับ มีลุ้นว่าตานี้ถ้าผมเล่นได้ดี จะชนะแปลกๆนะครับ
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
หุย มาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ skill 1นะครับผมแล้วก็ไปเล่น buff ฟ้ากัน
Locked and loaded.
ส่วนตัวเนี่ยผมจะ up ไปที่ skill 1เนาะมันรู้สึกว่าแรงกว่า skill 2นิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เล่น skill 2ก็ได้นะครับไม่เป็นไรสำหรับเวล1เนาะ ทุกครั้งที่เราโจมตีโดนนะครับก็มันจะให้ passive ออกมาเป็นกระจกเงาอีกหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ลำได้อีกหนึ่งรอบนั่นเอง สำหรับใครที่แบบเป็นมือใหม่เล่น Jing อย่างเงี้ยก็ไปดูคลิปสอนผมได้นะครับผมแบบพื้นฐานนะส่วนตัวผมนี่ไม่ใช่ผู้เล่นที่เล่น Jing เก่งเลยนะครับหรือว่าแทบจะไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำแต่ว่าอยู่ในระดับกลางๆที่สามารถเล่นได้นะครับแบกได้ประมาณ40 40 60แล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมซึ่ง skill Jing ของผมเนี่ยมันก็แบบเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ที่เราเล่นมาในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับและในคลิปนี้ผมจะรำ ดอกกุหลาบนักสืบได้หรือเปล่านะ mid lane ฝั่งเรานะครับเป็นตัวของไมชิรานุอินะครับ ส่วนแคสเซนก็เป็นตัวของลีซินชนกับตัวของมู่หลานนะครับ แล้วก็ carry เป็น มาโคบวกกับชาโน่นั่นเอง มา ล้มฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวล็อกด้วยนะครับซึ่งมันจะทำให้ผมเนี่ยเล่นยากในเกมนี้เว้ย คือเป็นตัวล็อกเงี้ยเวลาผมพุ่งเข้าไปลำเนี่ยมันล็อกผมแน่นอนนะครับซึ่งเกมนี้มันแทบไม่มีตัวไหนที่จะเข้าไปประชิดตัวได้เลยนอกจากตัวของไมค์ชิโรนุยนะครับกับตัวของมาโคที่เข้าไปลำนะคือ roam อ่ะมันเลือกจับได้เลยผมต้องนั่งดูทุกครั้งที่เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบพุ่มนี้แล้วกัน อ้าวและไอ้นี่มันรู้เยอะว่า มันเช็คพุ่มด้วยไง ไม่เป็นไรเราอีกรอบนึง mage มันกำลังจะลงมานะครับไอ้ด็อกเตอร์เพนนะ กับตัวเหยานะครับถ้ามันมาปุ๊บเราเปิดเลยแล้วกันนี่ไงนะปึ๊บ2ไปก่อนหนึ่งทีแล้ว ultimate ยัดแล้วก็ลำครับผมไม่ได้ kill แล้วไอ้ซันบินมึงได้ได้ไงอ่ะ ไม่ได้เปิดไฟแต่โอ้โหปิด kill ได้ kill ผม oh my god แล้วเสีย kill first blood ของผมได้ไงวะ อุตส่าห์เปิดอย่างสวยเลย มาเดี๋ยวตี creep กลางไปต่อครับผม เปิดมา kill แรกก็คือไม่ได้ kill เลยได้เป็น sup ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะเวลาผมเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามนะผมจะได้ sup บ่อยมากเว้ยทุกคนแล้วคือมันจะได้ kill ช่วงแบบเกมจะใกล้จะจบอะ งงไม่รู้เป็นที่เกมหรือว่าเป็นที่ผมนะครับ <laughs> น่าจะเป็นที่เกมเลยเนาะ ตีมาฟาร์มไปก่อนนะครับผม มาไอลีซินชนกับตัวของมู่หลานนะเดี๋ยวเราตีตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยมันนะครับ ถ้ามันเปิดไฟนะต้องรอดูนะครับว่าไอตัวไม้ชโลอีเนี่ยจะไปเล่นตรงเลนกลางหรือเปล่า ถ้ามันเล่นเราก็ไปเปิดนะครับดูก่อนว่าใครจะมีสิทธิ์ได้ kill เยอะกัน ผมขึ้นบนดีกว่านะครับ แล้วนี่ลำแบบนี้ ultimate ยัดไปก่อนนะครับผมโอ้โหแล้วผิดทาง นี่ตามหาตัวครับปึ๊บปึ๊บ โอ้ยมันเข้าพุ่มหมดทุกคนปึ๊บตีตีลีซินมึงตีมันหน่อยเพื่อน ไอลีซินคือวิ่งวนยับเลยอ่ะ แล้วมูหลานคือรอดไง ไอ้ด็อกเตอร์เพนมามันหิวเพื่อนด้วยนะครับปึ๊บหลบไปก่อนนะ คือ skill ของไอ้ด็อกเตอร์เพนเนี่ยเวลามันใช้ skill นะครับใส่เพื่อนนะมันก็หิวด้วยนะ ไอ้มูหลานเลือด ฟื้นฟูเลยอะ มาลมเราขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ว่า mage ไม่ขึ้นเนี่ยดิ เดี๋ยวผมขอตี creep ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวถุงเงินเนาะถ้าไอ้มูหลานมันไม่กลับเราก็เดี่ยวมันเลยนะครับ น่าจะอยู่ในพุ่มนะนี่ไง มาตีถุงเงินเลยแล้วกัน คือผมยังไม่มี kill เว้ย อยากจะรำใส่มูหลานอีกชุดหนึ่งอะเมื่อกี้มันไม่ตายไอ้หลี่ซินไม่ช่วยตีเลยเว้ยมันวิ่งวนอะ มาเดี๋ยวผมขอ teleport ลงไปที่เลนกลางก่อนนะกัน เลนบนมันน่าจะยื้อผมอีกนานนะ ไอ้ทุกเพนมันแบบ มันเคลียร์ creep ด้วยดิ เอาฟาร์มต่อดีกว่าแล้วกัน object กำลังจะเกิดพอดีเลยนะครับโอเค4นาทีแล้ว object เกิดนะครับเดี๋ยวผมตี buff แดงเสร็จก็คงต้องไปตี object นะ หวังว่าไอ้เหยาจะไม่อยู่แถวนี้นะครับ เหยามันไม่ขึ้นบนเลยนะ มาดู object หน่อยแล้วกันเอาละไอ้เหยามันตีอยู่ไง ปึ๊บรอลำนะครับทุกคน ultimate เปิดเลยกันแล้วก็ลำครับผมเอาแล้วโอ้โห roam มันเกือบจับผมแล้วปึ๊บดีนะมันไม่จับผมเมื่อกี้ถ้ามันจับนี่คือเราแตกนะครับอารมณ์จับไปที่เรียบร้อยแล้วมาโคเกิดใหม่แล้วผมตามตัวชาโน่ไม่ทันถอยดีกว่าครับผม และเลือดผมเหลือประมาณ2หลอด จะกันได้ปะเนี่ย โลมันจับแล้วนะครับผมเราเล่นได้นะ แล้ว carry มันตีแรงด้วยไงถอยดีกว่านะครับผม ถอยเหอะถอยเหอะ กันไม่ไหวป่ะทุกคน ไอชาโน่คือมันเล่นได้ดีเว้ยมันแบบ roam แบบประกบเลยอะ เกมนี้จะแตกต่างจาก RoV นะครับตรงที่ roam เนี่ยจะแช่เลนกันอยู่กับ carry เนาะ จะไม่เหมือนกับตัวของ RoV นะครับที่แบบ roam นี่จะไปเดิน gank กับ mage กับป่ากับ off อะไรประมาณนี้เนาะ เกมนี้คือเลี้ยง carry จนเกิดนะครับเพราะว่า late game เนี่ย carry มันคือตัวแบกนะครับ ก็ meta ในการเดินเกมมันจะแตกต่างกันนิดนึง ผมน่าจะเล่นยากกว่าทุกคนเกมนี้คือถ้าจะเห็นผมลำแบบสวยๆนี่น่าจะยากนะ คือถ้า fight ใหญ่ติดกับตัวของ roam มันเนี่ยมันจับผมอย่างเดียวเลยเว้ย ตอนนี้เรามี3 stack นะครับ รอไอ้ด็อกเตอร์เพจก่อนเลยตัวก็ได้ปึ๊บละผักก่อนอย่างเงี้ยรำไปก่อนหนึ่งทีรำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอโคตัวนี้แล้วกันมูหลานแล้วเรียบร้อยครับผม แล้วผมทนพิษบาดแผลไม่ไหววะแล้วลีซินทำอะไรอ่ะ ขอตายต่อหน้ามาแล้วกัน จงสำนึกผิดไอ้ลีซิน ไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลยอุตส่าห์ไปช่วยนะครับหนีตัวแรก ดรเพนว่าไงจ๊ะเปิดก่อนแล้วก็รำอีกหนึ่งรอบครับผมปึ๊บไม่ติด รำรำรำพื้นฟู SP แล้วก็รำครับผมรำเข้าไปเรียบร้อย ทนพิษบาดแผลดรเพนไม่ไหววะ คือมันมีไอเหยาด้วยนะครับผมเลยแบบ ฟื้นฟูเลือดไม่ได้วะคือเวลาเราคิวได้มันจะฟื้นฟูเยอะนะครับ และซุนบินของเราก็ตามไปติดๆสกอร์ทีมคือโคตรห่างเลยตอนนี้4-10 carry cast lane คือแพ้หมดครับผมตอนนี้ mid lane ก็คาดว่าน่าจะแพ้ด้วยนะครับเหลือเพียงแค่ป่านะความหวังเดียวของทีมนี้ก็คือ จิงกุหลาบนักสืบ แล้วผมจะแบกไหวไหมในเกมนี้มันแบบ เหมือนผมแบบผมไม่ใช่หมอดูนะแต่ผมรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอตี buff ฟ้าก่อนแล้วกัน ไอ้มูหลานมาทางนี้ด้วยว่ะ โอ้โหมันจะมาแย่กับ buff ผมเนี่ยเอานี่ไงนั่นมาอย่างเชิงผมด้วย มันจะขโมย buff ผมปึ๊บแล้วมันยังไงเอาจะเล่นหรองั้นรำส่วนเลยแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอเราก็รำไม่เก่งด้วยไง ลองใช้ skill โอ้โหแล้วมันลองใช้ skill นะครับผมปึ๊บเอาหนีติด เชิงหนานะเนี่ยมันเหรอไม่เราเนี่ยแหละ <laughs> คือผมก็กลัวมันสับผมไงตอนที่มันชาร์จอะ ลำไปจังหวะหนึ่งเมื่อกี้คือเลือดหายไปหลอดหนึ่งแล้วเลนล่างนะครับผมไอเหยากับ โลมันเลือดเหลือแค่นั้นในตัวห่วงอะ เดี๋ยวขอปิดไอเหยานะปิดไอเหยาน่าจะง่ายกว่าปิดโลมันนะครับเพราะงั้นเราเลือกไอเหยาดีกว่า1กับ2ก็น่าจะเพียงพอแล้วโอเคแล้วก็ ultimate ยัดโลมาแล้วปุ๊บลามเอ้า เนี่ยมันจับผมอีกแล้วอะโอ้โหแล้วคือมึง fight กันเมื่อกี้มึงไม่ได้เสีย ultimate เลยเหรอเพื่อน ปึ๊บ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 ปิด kill เรียบร้อยครับผมเป็น kill ที่4ของเรา อย่างน้อยก็ได้ลำแหละว่าเกมนี้ แต่เสียดายครับผมทีมผมอ่ะ นี่ยังไม่10 นาทีเลยป้อมผมหายหมดแล้ว ไอ้เหยาบอก จิงลิง หรือลิงลิง อะไรวะ ผมไม่เข้าใจนะครับจิงลิงหรือลิงลิงใครที่เข้าใจนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่ามันพิมพ์อะไรอ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวตี object ต่อแล้วกัน เปิด ultimate เปิดตีเลยนะกัน ถ้าตีปกติมันแบบตีช้านะทุกคน แล้วก็ลำไม่สวยเลยอ่ะ ปึ๊บมาตีครับผมตีช่วยกับผมตีหน่อยเพื่อน คือทีมผมเริ่มมาแล้วเว้ยหลังจากที่ผมไปตบไอตัวโลมันกับไอเหยาได้นะครับ ทีมเรารู้สึกว่าจะมีฮึกเหิมแต่ลีซินยังคงเหมือนเดิมนะครับ ลีซินคือมันเอา teleport กับตัวของ ร่างแดงมาตีแต่แบบสู้ไม่ไหวเลยเว้ย ผมก็ไม่กล้าเปิดไฟนะดูดิ มันมีตัวตรงห่วงอะถ้าผมเข้าไปมันก็ล็อกผมใช่ไหมไอเหยาก็ใส่ผมต่อไอมูหลานก็คือพร้อมลำอะฝั่งตรงข้ามมีตัวลำถึง2ตัวแล้วขี้โกงมากเลยปึ๊บหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหว ได้แต่หยอกมันเล่นไว้ทุกคนแล้วมันล็อกเรียบร้อยนะครับผมไอตัวห่วงล็อกเรียบร้อยแบบนี้ต้องเข้าไปรำสั่งสอนหน่อยแล้วโอ้โหแล้วลำเฉียงจัดเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บครับผม แล้วคือมันออกวงหนีผมหมด แล้วผมจะลำใครแล้วไอ้เหยามาถอยดีทุกคน แล้วเลือดเหลือแค่นี้ โอ้โหแล้วคือทีมผมหายหมดดงครับ เดี๋ยวขอไปเอา buff แดงก่อนแล้วกันน่าจะทันนะ ไปอีกหนึ่งตัวละลีซินดันบนรัวๆครับผมไม่สนทีมเลยลีซิน ไอ้ลีซินมึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เฮ้ย ป้อมมึงจะแตกแล้วเนี่ยแล้วผมจะกันยังไงวะ มันมีตัวตรงห่วงมันยังไม่ได้ใช้ ultimate ได้ซ้ำเนี่ย เผลอๆมันใช้แล้วก็ cooldown เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ก็น่าจะรู้ผลกันอยู่นะครับผมจะซิกแซกรู้ว่ามันจะลำติดไหมปุ๊บโอ้โหแล้วไอ้ตัวหัวมัน flicker มาจับ มัน flicker มาจับ และเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม solo queue ของแท้ครับผม solo rank <laughs> คือ skin มันสวยนะครับผมก็เล่นได้ดีประมาณนึงแต่ว่าทีมของเรา ไม่เป็นใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ
Break the illusion and uncover the truth.
เป็นที่เรียบร้อย 67 ดาวของเราคงไม่ได้ไปดังฝันนะครับ ลดลงเหลือเพียงแค่ 65 เนาะ I'm so sad อยู่ปลอบใจผมหน่อยได้ไหมอะ Oh my god MVP ของทีมครับผมเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิว skin ใหม่ของ Jing นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้ และสำหรับคลิปนี้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊มมั่ว